สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับ ครับวันนี้เราก็จะเปิดรายการใหม่ครับเป็นรายการ Chop Craft เลยนะครับ อ่าวันนี้เราจะทำอะไรกันดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาสอนการติดตั้งนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้า วันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้านะเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ่าในรูปนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ electrolux นะครับ นะครับ ตัวอย่างนะครับแกะซีลเลย นะครับแกะมาเลยนะครับขั้นแรกนะครับก็เปิดฝาเนาะมาก่อนเลยเนาะเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ เนี่ยครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เอามาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่านะครับ คราวนี้อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมตอนนี้นะครับ อ่ามาดูอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก่อนนะครับ นี่เลยครับก็จะเป็น อุปกรณ์วัดไฟนะครับจะเป็นคีบแอมป์นะครับพร้อมโหมด เอ็น วี ซี นะครับเพื่อเอาไว้วัดไฟนะครับแล้วก็ เช็คแรงวัดไฟนะครับ ว่าวัดไฟนะครับว่ามีไฟหรือเปล่านะครับกดปุ่มเช็คนะครับ มีตลับเมตรนะครับมีไขควงนะครับแล้วก็ หัวไขควงนะครับสำหรับต่อดอกสว่านเนาะ แล้วก็จะมีดินสอนะครับเอาไว้ mark นะครับแล้วก็มีดอกสว่านขนาดหนึ่งหุนนะครับ หนึ่งทับแปด นะครับหรือจะเทียบเป็นมิลลิเมตรก็ประมาณ สามจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับแล้วก็จะมีน็อตขนาดความยาวหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วนะครับความยาวหนึ่งนิ้วเนาะขนาดน็อตคือสามมิลลิเมตรนะครับ สามถึงสี่ มิลลิเมตร นะครับ อันนี้คือ น็อตตัวเมียนะครับอ่าพร้อมด้วยนี่ครับเทปพันสายไฟนะครับ คีมล็อกนะครับแบบ มีตัวเว้านะครับ เป็นปากเป็นเว้าเนาะเอาไว้สำหรับ คีบท่อนะครับ จะมีคัตเตอร์นะครับแล้วก็จะมีคีมตัดสายไฟนะครับแล้วก็จะมีคีมปากจิ้งจกเอาไว้พันสายไฟนะครับสายแข็งและนี่ครับแล้วก็จะมีสว่านไร้สายแบตเตอรี่นะครับ เนาะอ่ะมาดูปลั๊กนะครับอันนี้ช่อง service นะครับที่ทางสวัสดีครับเพื่อนๆครับก่อนจะทำงานทุกครั้งนะครับ งานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับเราก็ต้องดูเบรกเกอร์ก่อนนะครับเบรกเกอร์เนี่ยที่เราจะไปห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่เราใช้เป็นห้องน้ำเบอร์สองนะต้องเอาลงก่อนทุกครั้งนะครับตามนี้เลยครับอันนี้เอาลงเรียบร้อยแล้วโอเคปลอดภัยนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปวัดไฟอีกรอบหนึ่งครับตามนี้นะครับ ดังขึ้นมานะครับอันนี้ไม่มีไฟนะครับ โอเคนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ เราจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับไปกับผนังนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราเราไม่อยากเจาะนะครับตอนนี้ทางผมเนี่ยไม่อยากเจาะพื้น ตัว กระเบื้องนะครับที่ปูไว้นะครับดังนั้นเราก็จะมาติดกับตัวเบ้าของตัวปลั๊กไฟนะครับ ตัวหน้ากากนะเราถอดหน้ากากมาแล้วเราก็จะถอดตัวล็อกของตัวอุปกรณ์อีกทีนะครับ ถอดออกมาเนาะ ข้างในนี้ก็จะเป็นบล็อกโลหะนะครับที่ฝังอยู่นะ เราถอดน็อตก่อนนะครับ น็อตนี่ยาวประมาณน่าจะตกประมาณสามนิ้วได้ครับสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วนะ เราถอดออกมาแล้วน็อตยึดนะครับ คราวนี้ อ่ะอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับจะมีรูสำหรับไขน็อตยึดเบ้าตัวนี้นะแต่เราจะเจาะรูเพิ่มนะครับเพื่อจะ ใส่น็อตนะครับใส่น็อตย้อนออกมา เพื่อจะเอาตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยทาบไปนะครับประมาณนี้ เนี่ยนะครับเราก็จะเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยทาบไปเนี่ยประมาณนี้นะครับเราจะได้ไม่ต้องเจาะนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับขั้นที่หนึ่งเลย เราก็ เจาะก่อนเลย เอาดอกสว่านนะครับใส่กับตัวสว่านไร้สายของเรานะครับ เช็คดูนะครับ ครับ คมสว่านนั้นต้องหมุนไปด้านขวานะครับเพื่อเจาะเนาะ อ่าแล้วก็เจาะเจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อจะร้อยน็อตเนาะน็อตที่เราเตรียมมา ขนาดสามมิลลิเมตรนะครับอ่าเราก็ลองร้อยน็อตดูนะครับ อ่าร้อยได้นะครับตามรูปเนาะ ร้อย อ่าเห็นไหมครับ ร้อยได้นะ อ่า เราก็ถอดออกดูนะถอดออกก่อนนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเจาะเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเปิดฝาก่อนเนาะก่อนที่เราจะเจาะเราต้องเปิดฝาดูก่อนนะครับ ใช้ไขควงนะครับเปิด ฝานะครับ ปกติก็จะมีน็อตจับด้านล่างนะครับตัวเดียวนะครับของเครื่องทำน้ำอุ่นนะ เราไขน็อตแล้วเนาะเราก็เปิด เนี่ยเปิดหมดแล้วนะครับน้ำอุ่นเนาะ คราวนี้รุ่นนี้จะ มีแจ็คนะครับแจ็คมาที่ตัวหน้าหน้าปลั๊กเนี่ยเนาะเราก็ถอดสายออกก่อนนะครับจำด้วยนะครับว่าถอดด้านไหนนะครับปกติแล้วมันจะมี ตัวเดือยเพื่อกันกลับสายนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าตัว terminal มันคล้ายกันนะครับเราจะถอดจาก terminal ไหนเนาะอย่างในรุ่นนี้เราผมถอดจาก terminal ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้เลยนะครับผม คราวนี้เราจะเจาะบริเวณนี้นะครับเราจะเอาสายเข้านะครับ สายเข้าก็ นะก็ประมาณตัวนี้เนาะ เราก็ต้องดูให้ดี คราวนี้เรายึดเนี่ยตอนแรกเราต้องเอาสายปกติต้องเอาสายเข้าบริเวณนี้นะครับเข้าบริเวณนี้เนาะแต่คราวนี้เราจะยึดเนี่ยเราจะยึดบริเวณนี้ ไอ้กล่องเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับเราจะยึดตรงนี้ ดังนั้นสายไฟที่ออกจากเบ้า service เนี่ย มันก็จะต้องทะลุใน ตัวกรอบพลาสติกนี้เนาะเราก็จะให้อยู่ในวงนี้เดี๋ยวจะร้อยสายไฟผ่านรูเดือยนี้ไปนะครับแล้วก็ทาบอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตอันนี้เก็บไว้ข้างๆก่อนนะครับเพื่อเดี๋ยวจะเป็นรอยนะครับ อ่าเราก็วางทาบอย่างนี้เนาะนี่เห็นไหมครับนี่นะ นี่เราก็เอาดินสอเนาะทาบไว้มาร์กจุดไว้ จุดที่จะเจาะรูยึดเนาะที่ที่เราจะร้อยน็อตเพื่อยึด นะครับ นะครับก็เจาะเลยนะครับ เราดูให้ดีนะครับว่าไอ้รูที่เรา mark ไว้เนี่ยอีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่มีอะไรนะครับดูให้ดีด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะเป็นรอยนะครับ อืม เจาะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วเห็นไหม นี่นะครับรูรูที่หนึ่งรูที่สองเนาะนี่ครับ นะครับเจาะเรียบร้อยแล้ว นะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ก็ร้อยน็อตตัวนี้แล้วเราก็ร้อยน็อตตัวนี้เข้าไปเนาะ นะครับ อ่ะ ร้อยน็อตเข้าไป นะครับสองตัว อย่างที่เราได้ mark ไว้ตอนแรกนะครับ อืมจากนั้นก็เอาหน้าปัดเนี่ย ใส่เข้าไป ที่ตรงนู้นเลยแล้วใส่ไปเหมือนเก่าจะมีน็อตเด้งออกมานะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับจะมีน็อตเด้งออกมา อ่าแล้วก็ ไขไขควงนะครับ เอาน็อตตัวยางตัวเดิมเนี่ยที่ทางโครงการได้ติดไว้ให้เราเนี่ย ยึดกลับไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ นะครับ อีกรูหนึ่งนะครับ รู อืม โอเค เรียบร้อยนะครับ นะครับติดตั้งเนาะ แล้วก็ร้อยสายไฟผ่านรูนี้เลยนะครับแบบรูนี้ สายไฟนี่เราต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับว่าไม่มีไฟนะเบรกเกอร์ต้องเอาลงให้เรียบร้อย นะครับ ค่อยๆจัดนะครับสายไฟเนี่ย อืม โอเค เข้าแล้วนะครับ จากนั้นก็เอาแหวนมาเอ้ยเอาน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับเตรียมใส่ไปเลย นะครับแล้วก็ดันให้ตรงรูน็อตก่อนที่เราเจาะไว้ แล้วก็ใส่น็อตเนาะ ค่อยๆไขนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ แต่ก็เข้าไปลึกๆหน่อย นะครับ ถ้าน็อตมันยุบลงไปแล้วก็ดึง ดึงออกมาก่อนนะครับ เพราะการยึดน็อตอย่างนี้มันจะเป็น มันอาจจะหมุนตามได้นะครับ นะครับ เรากดไปเนาะให้พอดีพอดีนะครับไม่ต้องแน่น เกินไป ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือสายไฟของเรา นะครับเดี๋ยวก็สีน้ำเงินเข้าน้ำเงินนี่เนาะ แล้วก็สีเทานี่เข้าน้ำตาลนะครับสีเขียวนี่ก็เข้า ตัว ดินนะครับเป็นสายดินนะครับแล้วก็อาจจะมีเน็ตเราจะเราก็ใส่ตัวล็อกสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับอย่างที่เราเห็นนะครับก็จะมีสายไฟนะครับเส้นสีเทานะครับแล้วก็เส้นสีน้ำเงินเส้นสีเขียวนะครับผม วันนี้เราก็จะเราปอกไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเราก็จะใส่เนาะแต่สมมุติถ้า เอ่อ ใส่ยากนะครับเราก็ต้องพันสายหน่อยนะครับ พันให้มันเป็นเกลียว ให้มันจับตัวกันเป็นมัดเดียวกันนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัดหน่อยตัดปลายสายให้เรียบร้อยนะครับ ครับเราปอกสายไฟเสร็จแล้วนะครับสามเส้นนะครับแล้วก็เราถอด terminal ออกมาเพื่อจะให้ใส่ง่ายเนาะเราเอาลายเข้าไปก่อนนะครับ ลายสีเทาเนี่ยใส่เส้นสีเทาเนี่ยนะครับแต่ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นสีน้ำตาลนะปกติก็จะเป็นไม่เทาก็น้ำตาลเนี่ยนะครับ ใส่ให้แน่นโอเคได้แล้วนะครับต่อไปเป็น neutral เนาะ เป็นสีเงินนะครับ สองเส้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับสองเส้นแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นสายดินนะครับอย่าลืมนะครับต้องติดตั้งสายดินนะครับ เพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ อ่า สามเส้นแน่นหมดแล้วนะครับปุ๊บปุ๊บเช็คให้ดีนะครับจากนั้นเราก็จัดสายนะครับ เข้าตัวล็อกนะครับ เอาละเราจะเอา terminal เนี่ยกลับไปใส่ที่เดิมก่อนเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้สว่านไฟฟ้านะครับตรงจุดนี้ นะครับ อ่า สว่านไฟฟ้านะครับ จับ terminal ให้ตรง เอาไว้ตรงรูเหมือนเดิมนะครับ อ่าเข้าไปแล้วนะครับ อ่าจะจัดสายไฟนิดนึงนะครับ เอาตัวที่หนึ่งแล้ว terminal นี่เขาใส่สองตัวนะครับใส่ล็อกไว้ อ่าแน่น นะครับจากนั้นก็ตัวล็อกสายไฟ นะครับ ตัวล็อกสายไฟทำหน้าที่ทำให้สายไฟนี้แน่นขึ้นนะครับ แล้วป้องกันการคลายตัวนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับผม นะครับ นี่ฝักบัว ถอดออกเลย ระวังลูกยางหล่นนะครับนะครับลูกยางตัวนี้นะครับ อ่านะครับลูกศรนะครับน้ำเข้านะครับน้ำเข้า แล้วก็เอาเข้าช่องน้ำเข้าเลยนะครับใส่ลูกยางด้วยนะครับ นะ ใช้ครีมช่วยนะครับ อย่าให้ตึงมือเกินไปนะครับระวังแตกครับ ครับ ใส่ใส่นะครับน้ำเข้านะครับจากฝักบัวเข้านะครับ เรามา เราจะใช้สายของที่แถมมากับตัวเครื่องทำอุ่นนะครับ เนาะ เขาจะมีลูกยางมาให้นะครับนี่ครับที่ตัวสายนะครับ หยิบลูกยางมานะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เห็นไหมครับจุดหมุนของเขา นี่ครับฝั่งน้ำออกครับนี่นะครับ ฝั่งน้ำออก ใส่ลูกยางไปด้วยนะครับ หมุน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  นะครับขัน เอาพอตึงมือนะครับระวังหักนะครับ แต่แต่ นี่ครับฝักบัวนะครับ ฝักบัวมีมอกอด้วยนะครับนี่ เราก็ใส่นะครับ ผมชอบฝักบัวของ ของที่แถมมามากกว่านะครับอันนี้ของแม่กับวงการนะครับไม่ผมไม่ชอบละอองน้ำนะครับชอบละอองน้ำตัวที่แถมมากับเครื่องทำน้ำอุ่นมากกว่านะครับฝั่งนี้อย่าลืมใส่ลูกยางนะครับนี่ใส่ลูกยางไปแล้วนะครับหมุนนะครับ นะครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ ครับ แล้วก็จับนะครับ อืมเรียบร้อย นะครับ อ่ะลองเทสก่อนเนาะ ลองเทสก่อน ครับ ดูจุดรั่วนะครับมีไหมไม่มีนะครับมีรั่วตรงคอตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรา มาแก้กันนะครับ เอาออกมานะครับดู เห็นไหมครับ ลูกยางหลุดนะครับ ต้องใส่ให้พอดีนะครับ ลูกยางปิ้งครับลูกยางปิ้ง อ่า เอาอีกทีนะครับ นี่ครับ หมุนได้พอดีแล้วนะครับ เราใส่ลูกยางตรงแล้วนะครับ ไม่รั่วแล้วเนาะ อ่าใส่ฝักบัวได้เลย นะครับ ประกอบเครื่องนะครับ เราก็นำฝาเนี่ย ฝาตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไป อ่าอย่าลืมใส่นะครับนี่จะมีเดือย ใส่ให้ถูกเนาะ นี่เลยไม่ออนไฟนะครับ ต้องระวังด้วย นะครับโอเค ฝาใส่เข้าไปนะครับประกอบ อ่ามันจะเข้าล็อกของมันเองนะครับค่อยๆกดไม่ต้องฝืนนะครับ จากนั้นก็นี่ครับไขไขควงตัวเดิมนะครับ น็อตล็อกเข้าไปข้างล่างนะครับที่ตำแหน่งเดิมนะครับอ่า ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สวิตช์ปรับอุณหภูมิตัวปรับอุณหภูมินะครับดูเดือยให้ดีนะครับตำแหน่งเดือยนะครับจะเป็นรูปทรงเดียวกันนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะอยู่ตำแหน่งออฟนะครับ ก็ดูให้ดี อ่า ใส่พอเราใส่ถูกต้องนะครับเวลาหมุนจะได้ยินเสียง เราเปิดสวิตช์เครื่องนะครับเราปรับอุณหภูมิได้ นะครับตามนี้เลย นะครับผม อันนี้ครับห้องน้ำของเรานะครับ อ่า นะครับ อ่าเอาขึ้นเลยนะครับเปิดแล้วเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม อ่าครับเพื่อนๆครับนี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่าก็จะมีไฟสายดินขึ้นนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีไฟ power เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็จะ มีสัญลักษณ์บอกว่าเป็น E แอล ซี ดี นะครับก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับการไฟรั่วนะครับอ่ะลอง test ก่อนเนาะกดปุ่ม test นะครับ ดูนะครับตัดไฟไหมอ่าตัดแล้วเห็นไหมครับกดแล้วต้องตัดนะครับอ่าแล้วก็ reset ได้นะครับลอง reset อ่าก็จะกลับมาต่อระบบก็จะ recheck ใหม่หมดเลยนะครับ อ่าจากนั้นเราก็ เปิดน้ำนะครับน้ำ น้ำออกนะครับอ่าเช็คมีไฟรั่วไหมไม่มีเลยนะครับ แต่ถ้าตัวเครื่องเนี่ยก็ต้องมีไฟนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ไม่มีเลยนะครับ อ่าเราเปิด ระบบทำน้ำอุ่นนะครับไฟติดนะครับดูนะครับ ปรับให้สุดเลยนะครับ แรงดันน้ำไม่พอนะครับมันก็เลยดับไปเนาะเปิดน้ำแรงหน่อยอ่า เปิดน้ำแรงแล้วนะครับครับ น้ำร้อนแล้วนะครับ อ่าไม่มีไฟรั่วเลยนะครับ ถ้ามีไฟรั่วจะนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่มีเลยเนาะ นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผม เออสอบถามเรื่องความรู้เรื่องไฟฟ้านะครับ หรือสอบถามเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์และไฟฟ้านะครับ ถ้าผมช่วยได้แล้วผมก็จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูในการทำนู่นทำนี่นะครับ ในช่อง Chop Craft นะครับ โดยการเอาความรู้ทางไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์มาประยุกต์ใช้งานในชีวิตจริงนะครับ ขอบคุณครับ